สวัสดีครับ ท่านศิษย์เก่า เอ็ม บี เอ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านผู้มีเกียรติ ทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆในการที่จะ มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ผมใน การเป็นอาจารย์สอน เอ็ม บี เอ สอนวิศวะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับอุตสาหกรรม ด้วยปัจจุบันนี้เราคงทราบแล้วว่า เรื่องของการจัดการนั้นเนี่ย มีความสำคัญอย่างมากในการดำเนินธุรกิจ เพื่อจะให้ต้นทุนของเราเนี่ย มี ต้นทุนที่สามารถแข่งขันได้ในธุรกิจ ความสำคัญอย่างมากเลยก็คือทำอย่างไรเราจึงจะทำให้บุคลากรเหล่านั้นเนี่ยมีความสามารถ ความสามารถเราประการหนึ่งก็คือเป็นความสามารถหลักของบุคลากรในหน่วยงาน ซึ่งผมถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะครับ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสามารถในกระบวนการแก้ปัญหาอย่างมีระบบ ทำไมผมจึงเรียนว่า เรื่องของการแก้ปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องของความสามารถหลักหรือ core competency ทั้งนี้เพราะว่า ถ้าหากเราไม่สามารถจะนิยามปัญหาได้ เราก็จะไม่ทราบเลยว่า เราจะดำเนินการบริหารหรือจัดการเนี่ย เพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายประการใด อันเป็นหัวใจหลักของเรื่องการบริหารธุรกิจอย่างที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมพบว่า บุคลากรส่วนใหญ่ ที่ทำที่ทางด้านการจัดการนั้นเนี่ย ยังขาดความสามารถในการนิยามถึงปัญหาบ่งชี้ถึงปัญหา ที่ มีความเกี่ยวข้องกับงานที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ สับสนระหว่างเรื่องของสาเหตุ เรื่องของปัญหาเรื่องอาการต่างๆที่เกิดขึ้น ผมคิดว่าถึงเวลาจำเป็นแล้วนะครับที่ พวกเราคงต้องช่วยกันที่จะทำอย่างไร จึงจะพัฒนาให้คนของเรานั้นเนี่ยนะครับ มีความสามารถ ในการกำหนด วัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์ในการทำงาน หรือเราเรียกว่า เค พี ไอ เพื่อเชื่อมโยงไปสู่ การประเมินผลว่า เราสามารถดำเนินการให้ประสบความสำเร็จหรือไม่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราดำเนินการแล้ว ไม่สำเร็จ นั่นแปลความว่า เรามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้เราจำเป็นต้องดำเนินการสองประการ คือหนึ่ง การดำเนินการที่จะ คืนสภาพ เพื่อจะ รักษาหรือควบคุม กระบวนการให้ดำรงอยู่ ตามที่ได้แก่เอาไว้ สอง เราจะต้องหาไว้ให้เจอว่า ในระบบงานของเรานั้นเนี่ยมีความบกพร่องเรื่องอะไร มีความจำเป็นต้องปรับเปลี่ยน หรือเรามักเรียกว่าการปรับปรุงหรือกระบวนการไคเซ็น ด้วยเหตุการณ์นี้เองนั้นเนี่ยทาง วิทยาลัย เอ็ม บี เอ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จึงได้มีดำริ ที่จะจัดหลักสูตรสัมมนา เชิงปฏิบัติการเลือกขึ้นนะครับในหัวข้อที่จะใช้ชื่อว่า กระบวนการแก้ปัญหาอย่างมีระบบ นะครับโดยหลักสูตรนี้เองนั้น ผมได้รับเกียรติจากทางวิทยาลัย ให้ทำหน้าที่เป็นวิทยากร ทำการบรรยาย ตัวเนื้อหาคร่าวๆนั้นประกอบด้วยว่าผมเองต้องทำให้ผู้เข้าร่วมสัมมนานั้นเนี่ยได้เข้าใจว่า คำว่าปัญหานั้นเนี่ยมันคือโอกาสของการปรับปรุง ปัญหาไม่ใช่ความเลวร้ายอะไร นะครับ กระบวนการของการนิยามปัญหาต้องเริ่มต้นจากการที่เราต้องทราบว่า จุดมุ่งหมาย นะครับจุดประสงค์ เป้าหมาย เป้าประสงค์ ของเราคืออะไร นะครับ โดยสี่คำนี้เองนั้นทั้งจุดมุ่งหมาย จุดประสงค์ เป้าหมายเป้าประสงค์ จะนำมาซึ่งความเข้าใจใน เค พี ไอ ที่จะทำให้เรานั้นสามารถบ่งชี้ได้ว่า เราต้องการวัดความสำเร็จที่ใด แล้วเราต้องดำเนินการอย่างไรให้สำเร็จหรือแผนการทำงาน เราต้องมีการติดตามผลและวัดผลอยู่เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผลการดำเนินการเรานั้นเนี่ย ไม่ตรงตามสิ่งดังกล่าวตรงนั้นแหละครับ เราเรียกปัญหา ปัญหานี้เองเป็นโอกาสสำคัญอย่างมากที่จะช่วยทำให้เราดำเนินการ ให้บรรลุผล นอกจากนี้แล้วนั้นเนี่ยปัญหานี้เองนั้นก็จะ เป็นกระบวนการสำคัญในการพัฒนาบุคลากรของเรานะครับ ดังที่เราเคยได้ยินเสมอว่า ถ้าหากเราสามารถจะดำเนินแก้ปัญหาได้นั้นเนี่ย ก็จะเท่ากับเราสร้างองค์ความรู้ใหม่ขึ้นมาด้วย นะครับ การแก้ปัญหาที่ดีนั้นเนี่ยต้องประกอบด้วยการดำเนินการอย่างไรเราจึงจะหาเหตุต้นต่อให้เจอ ทั้งนี้เพื่อไม่ให้ปัญหานี้เกิดขึ้นซ้ำอีก ในกระบวนการดังกล่าวเองนั้นเนี่ยมีความจำเป็นต้องเชื่อมโยงให้ได้ว่า แล้วเราเคยตั้งแผนการกันไว้ หรือตั้งแนวทางไว้อย่างไร นะครับ หลักสูตรนี้ผมจะพยายามเน้นเรื่องการวิเคราะห์ ที่จะลงไปค้นหาสาเหตุ เพื่อค้นพบให้ได้ว่า กระบวนการเดิมระบบการเดิม ที่เราตั้งใจทำนั้นเนี่ยมีอะไรคือความบกพร่อง แล้วเราต้องนำไปปรับเปลี่ยน ให้ดำเนินการแก้ไขทางที่ดีขึ้น เพื่อนำไปสู่หนทางแห่งการปรับปรุงพัฒนาต่อไป ทางนี้ก็จะมีเป้าหมายสูงสุดคือทำอย่างไรจะให้ เกิดความสามารถแก่บุคลากร แล้วสามารถทำให้ต้นทุนของเรานั้นต่ำเกิดการเรียนรู้ที่ดี นำสู่ความสามารถในการแข่งขันธุรกิจของเราได้ต่อไป